เรียบร้อยครับพี่ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ กำลังมุ่งหน้าไปสนามบินสุวรรณภูมินะช่วงนี้เขายิ่งมีประเด็นดราม่ากันอยู่ แต่ว่าผมไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> วันนี้ผมไปหาเพื่อนนะไปหาคิวนะผมจากช่อง My Name Q พอดีว่าเพื่อนมีเซอร์ไพรส์แต่นัดไปเจอกันที่นู่น ตอนนี้ ต้องรีบไปหน่อยนะพอดี เขาไปถึงกันหมดแล้วมีแต่ผมเนี่ยยังไม่ถึง ไม่รู้ว่าเพื่อนผมออกรถอะไรมาด้วยนะครับผม ก็ขาไปอาจจะพูดน้อยหน่อยนะพอดีว่ารีบรีบ แล้วอาจจะตัดไว้ให้ดูช่วงใกล้ๆถึงเลยนะครับผม ช่วงที่ผมขับอย่าไปดูเลยครับผมขับรถเที่ย ยอมรับเลยนะ เวลาช้าก็มีนะผมเวลาเร็วก็มีนะสำหรับผม เวลารีบๆก็อาจจะขับไวหน่อย รถติดอะไรวะเนี่ย อย่ามีด่านนะมึง ด่านว่าวะเฮียเสียวเสียวว่าโดนด่านมากเลยเนี่ยเพราะมันติดแปลกๆนะ เนี่ยดูดิมันติดแบบติดแกกเลยแล้วมันมีไฟแดงๆข้างหน้าด้วย ไม่น่าใช่หรอกมั้งคิดว่านะโอ้โห ติดมาด้าคันนี้ยัดเข้ โอ้โหติดสิบล้ออ่ะ ไปไม่ได้นะสิบล้อแม่งคันใหญ่ เดี๋ยวมันเหยียบเรา ถ้ามันเหยียบเราขึ้นมานี่งานเข้านะเรานี่ เละเป็นขี้เลยนะ โอ้ย ถ้าเสียงหายใจผมแรงไปก็ขออภัยด้วยนะพอดีมันหายใจไม่ออกเลยนะหมวกใบเนี้ย ขอเปิดชิวหน่อยแล้วกัน มันติดอะไรวะเนี่ย เวรกรรมชิบเป่งเลย รถเสียเหรออ๋อ ไปก่อนนะโอ้ยรถชนกันด้วยมั้งเนี่ย ผมโยกลงให้แล้วพี่ชาย
เว็บตรงลิขสิทธิ์แท้วิบวับเก้า คืนค่าคอมเยอะที่สุดในไทย ค่าคอมคาสิโน ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำยอดเชิญ ค่าคอมสล็อต หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำยอดเชิญ ค่าคอมกีฬา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำยอดเชิญ แจกทองสูงสุด สี่ บาท มูลค่าบาทละ สามหมื่น โบนัสเติมเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเติมมากยิ่งได้มาก มั่นคงปลอดภัยไร้กังวล ฝากถอนด้วยตัวเอง รวดเร็วภายใน สาม วิ
ไม่ได้ชวนใครมานะอันนี้แบบปุ๊บปั๊บออกมาเลย เจอรถติดอีกแล้ว เวรในกรรมเลยทีนี้ <laughs> โอ้ย โอ้โห เวรตะไลเอ้ย ขับรถยังงี้ นี่ทำอะไรเนี่ยจะบอกติดป้ายหาเสียง อะไรวะ รถชนกันอีกแล้วโอ้โหทำไม รถเกิดอุบัติเหตุเยอะจัง ใกล้ถึงแล้วแป๊บเดียวเอง เฮ้ยโชคดีเกินเจอไฟเขียวด้วย เพื่อนเพื่อนจ๋าฉันมาแล้ว วันนี้เราจะอาจจะไม่ซิ่งกันนะอาจจะมาลองลองรถใหม่เพื่อนเรา <laughs> ขี่พอขำๆพอวันนี้ ขอแบบ relax relax หน่อยนะขับรถไวๆมันผมว่ามันเขาเรียกว่าไงมันก็สนุกชั่วครู่แต่มันอันตรายนะ ทำให้ชีวิตเราอยู่บน ความเสี่ยง ใครเดินวะน่ะไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าตำรวจ เจอใครไปไม่ได้หลอนหมดประสาทเสียแล้วเนี่ย จอดกันปั๊มไหนวะ เว้ยเลย จอดกันปั๊มไหนวะ สวัสดีจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้ะ ทักทายทุกคนนะโอ้โหเหี้ยมือแดงเลยดูพิษแม่ขับอย่างไวอ่ะ สิบห้าวิ เลี้ยวขวานะจ๊ะ จอดกันปตทเหรอวะไอเวรเอ้ยจอดไหนวะเนี่ย จอดไหนก็ได้ให้ไม่มีตำรวจอะ จอดปั๊มไหนวะ จอดปั๊มนี้เหรอมันไม่มีไม่มีใครนะมันน่าอยู่ปั๊มนี้แหละ ไอคิวจอดปั๊มไหนวะโทรหามันก่อนแล้วกัน ปล่อยไหลไม่กล้าไปไม่กล้าไปหาใครนะครับ ไม่รู้จักไอ้เหี้ยขับไปมั่วซั่วเวรกรรมด้วย บางจากนะโอเค แต่ว่ากูเข้าปตทเข้ามาทำไมเนี่ย แบบว่าขับผ่านแล้วก็ก้มหัวทักทายพี่ๆเขาแล้วกัน อ๋อ ขับรถไม่แข็งนะครับผม ขับรถไม่แข็งอะ สวัสดีจ้ะ บางจากบางจากอันนี้ปตทโอเคอนุบางจากโอเค โอ้ประสาทจะเสีย สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่พี่ พี่คนนี้คุ้นๆจังวะ โน่นไง โอ้โหมันเอาไอ้รถมันไม่ใช่สปอร์ตมัน มันคือรถอะไรวะเนี่ย รถเฮียอะไรวะเนี่ย เอ้า มึงหลอกกูอีกแล้วเหรอ กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ย เอ็ม วี มันไม่น่ามีนะ Hypermotard เหรอวะ เฮ้ยกูอยากลองขี่มานานแล้ว Hypermotard เนี่ย แรงเปล่าวะ กูขอเลยแล้วกันถ้างั้นอ่ะแลกกันเลยนะ
โทรหย่อนนะ
รอ
ไม่รู้ว่ามัน
ตำรวจไม่จับใช่ไหมเนี่ย แรงเปล่าวะ
ไม่รู้ไม่มีไอ้นี่
โอ้โหเชี่ยกูบิดมาหูรูเลยสัตว์
ฟิลเหมือนรอบที่แล้วไหม ซี บีอาร์ ห้าร้อย
อืมไอ้เชี่ยโดนต้มเปื่อยเลยกูก็นึกว่าแม่งล่อ เอ็ม วี มาเชี่ยมึงคบไม่ได้เนี่ยชอบโกหกกูมึงเอาความไว้ใจของกูมาเป็นเรื่องล้อเล่นใช่ไหมฮะไอคิว
แต่ไม่โกหกอย่างเดียวคือออกแน่ๆ
อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ทำไมกาดมันไม่เห็นมีตรงนี้มาเลยวะ
จริงๆมันมีแหละมั้งแต่มันหาย
โอ้รถใหม่รถใหม่สวยเลย